เจนนี่ได้หมดถ้าสดชื่นเล่าวินาทีรับรู้ลูกในท้องจากไปเผยสามีร้องไห้ตลอดเวลา mayahotnewsupdate เป็นข่าวดีและกลายเป็นข่าวร้ายไปเลยนะคะ เมื่อไม่กี่เดือนที่ผ่านมานั้น เจนนี่หรือเจนนี่ได้หมดถ้าสดชื่น ได้เซอร์ไพรส์สามีตัวเองอย่างยิวฉัตรมงคลค่ะ ว่าตนท้องลูกคนที่2ซึ่งสร้างความยินดีปรีดาให้แก่เธอกับสามีและคนรอบข้างอย่างมากๆค่ะ แต่แล้วเมื่อวันที่ 31 กรกฎาคมนะคะ นักร้องสาวเจนนี่ได้หมดถ้าสดชื่นได้ออกมาแจ้งข่าวเศร้าที่สุดในช่วงเวลานี้ค่ะ คือสูญเสียลูกน้อยในท้องคนที่2อายุครรภ์เดือนกว่าๆซึ่งผลอัลตราซาวด์ก่อนหน้านั้นเผยให้รู้นะคะว่าคุณหมอไม่เจอหัวใจของน้อง เพราะเด็กร่างกายไม่สมบูรณ์ ด้านสามีของเธอก็เสียใจจนน้ำตาไหลออกมาเลยค่ะ ทั้งนี้นะคะ เจนนี่ได้เขียนบอกเล่าวินาทีที่คุณหมอแจ้งลูกในท้องของเธอจากไปแล้ว พร้อมกับเผยถึงสามีที่เสียใจและร้องไห้อยู่ตลอดเวลา โดยเจนนี่โพสต์นะคะว่าขออนุญาตใช้พื้นที่ตรงนี้แชร์ประสบการณ์สั้นๆให้ฟัง
ค่ะ
อย่างที่ทุกคนทราบกันว่าเจนนี่ได้ตั้งครรภ์มีลูกคนที่2เจนนี่ตรวจเจอน้องเมื่อต้นเดือนที่ผ่านมาค่ะ จนกระทั่งน้องอายุครรภ์ได้7
ค่ะ
วีคกว่าๆเจนนี่มีเลือดไหลบริเวณช่องคลอด
เจน
จึงได้ไปหาลุงหมอ ลุงหมอตรวจอัลตราซาวด์น้องหัวใจเต้นปกติ อยู่ในบริเวณมดลูกปกติ แต่คุณหมอบอกว่ามีเลือดไหลเยอะกว่าปกติค่ะ จึงให้เจนนี่ฉีดยากันแท้งมีสั่งยากลับบ้านให้เจนนี่สอดยาเช้าเย็นทุกวัน รวมถึงกินยาฮอร์โมนวันละ3เวลา เพื่อเพิ่มฮอร์โมนในรังไข่ เพราะคุณหมอบอกว่าสาเหตุของการมีเลือดไหลอาจจะมาจากฮอร์โมนไม่เพียงพอค่ะ หรืออีกสาเหตุคือน้องไม่สมบูรณ์หมอก็มีบอกให้กำลังใจไว้บ้าง
คุณ
เพราะเคสนี้เจอเยอะมากๆจากนั้นตนก็กลับบ้านมาค่ะ
หลัง
กินยาสอดยาตามหมอสั่ง ผ่านไปสักระยะมีเลือดไหลมากขึ้น และตัวของตนก็มีอาการปวดท้องน้อยนี่จึงได้โทรนัดตรวจกับป้าหมออีกโรงพยาบาลเพื่อความชัวร์ค่ะ
เจน
ตรวจหลาย ๆ ที่เพื่อความสบายใจ จนกระทั่งวันที่เจนนี่ได้ทำการอัลตราซาวด์ครั้งที่2ปรากฏว่าป้าหมอไม่เจอหัวใจของน้อง ซึ่งป้าหมอนะคะพูดไม่ทันจบคุณพ่อยิวก็ร้องไห้แล้วเดินออกไปจากห้องตรวจ
ค่ะ
ซึ่งมดลูกของเจนนี่นั้นไม่มีแผลอะไรนะคะ ไม่มีอาการผิดปกติ แต่สาเหตุมาจากน้องไม่สมบูรณ์นั่นเองเคสแบบนี้ถือเป็นการคัดเลือกแบบธรรมชาติ
ค่ะ
เปรียบเสมือนการปลูกเมล็ดถั่ว บางเมล็ดสามารถเติบโตได้ บางเมล็ดไม่สามารถเติบโตได้วินาทีนั้นช่างบีบหัวใจจริงๆให้เราทำใจมาบ้างแล้ว
ค่ะ ต่อ
เมื่อถึงเวลาก็รับไม่ไหวอยู่ดีค่ะ
หลังจากทราบอาการและรายละเอียดต่าง
คุณหมอจึงได้มีการนัดขูดมดลูกในวันพรุ่งนี้ซึ่งเจนนี่ขอขอบคุณทุกกำลังใจที่ส่งเข้ามานะคะ
ๆค่ะ
เรื่องแบบนี้ทำใจยอมรับได้ยากมากๆจริงๆขอให้ลูกโชคดีนะตัวเล็ก
แม่
ไว้กลับมาหาแม่ใหม่ในวันที่หนูพร้อมนะไหมป้าเขาร้องไห้ทุกครั้งที่คิดถึงหนูเลยนะ
รู้
หลังจากแม่เสร็จภารกิจแม่กับป้าจะทำบุญไปให้นะลูกรัก ล่าสุดนะคะเจนนี่ได้เผยภาพตนเองเข้ารับการขูดมดลูกเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ อาการแข็งแรงเป็นปกติ แฟนคลับนะคะล้วนส่งกำลังใจให้ครอบครัวอย่างล้นหลามเลยทีเดียวค่ะ